สวัสดีครับ Voice of America นำเสนอรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ Thai ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันครับ
ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาประเทศไทยนะคะ
โดยวันนี้อยู่กับผมนพรัชเฉลิมมงคล
และดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ
สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ทรัมป์สรุปดีลกับโคลอมเบียได้หลังขู่ใช้ภาษีฐานปฏิเสธเที่ยวบินผู้ถูกเนรเทศ
กงสุลใหญ่ชิคาโกยืนยันชายอพยพที่ถูกจับในชิคาโกไม่ใช่คนไทย
และสื่อเผยทรัมป์เตรียมแต่งตั้งอดีตทูตสหรัฐประจำประเทศไทยดูแลเอเชียตะวันออกและแปซิฟิก
ดีพซีค สตาร์ทอัพจีนเปิดตัวโปรแกรม เอ ไอ ต้นทุนต่ำ หุ้นไอเทค หุ้นไฮเทคอื่นร่วงกราวทั่วโลก
และเสริมข่าววันนี้นะครับ เปิดใจเจ้าของร้านไทยในมาลิบูหลังธุรกิจถูกไฟป่าไหม้จมกองเพลิง ติดตามทั้งหมดนี้และประเด็นอื่นได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ Thai กรุงวอชิงตันครับ เริ่มต้นข่าวแรกต้องมาดูเรื่องการดำเนินนโยบายและผลกระทบของรัฐบาลปัจจุบันนะครับ
ค่ะ ซึ่งทางล่าสุดนะคะ ทำเนียบขาวค่ะ กล่าวในช่วงค่ำวันอาทิตย์นะคะ ว่าสหรัฐสามารถตกลงกับประเทศโคลอมเบียได้เรื่องการส่งเที่ยวบินอพยพไปยังอเมริกาใต้นะคะ โดยจะไม่ใช้มาตรการลงโทษ ซึ่งรวมถึงภาษีที่เคยได้ระบุเอาไว้ด้วยนะคะ แถลงการของทำเนียบขาวระบุว่าทั้งสองประเทศสามารถตกลงกันได้ในเรื่องที่โคลอมเบียจะรับตัวผู้ถูกเนรเทศจากสหรัฐที่เดินทางโดยเครื่องบินของกองทัพอเมริกัน ก่อนหน้านั้นในวันเดียวกันประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ออกคำสั่งว่าจะใช้มาตรการภาษีและจำกัดวีซ่ารวมทั้งแนวทางตอบโต้อื่นๆต่อโคลอมเบีย โทษฐานไม่ยอมรับเที่ยวบินผู้อพยพสองเที่ยวที่กองทัพสหรัฐส่งไป เขาบอกว่าการปฏิเสธผู้อพยพของประธานาธิบดีโคลอมเบียกุสตาโวเปโตรเป็นอันตรายต่อความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ ทรัมป์กล่าวบนแพลตฟอร์ม Truth Social ของเขาว่ามาตรการเหล่านี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นเราจะไม่ปล่อยให้รัฐบาลโคลอมเบียละเมิดข้อผูกพันทางกฎหมาย เรื่องการยอมรับและการส่งกลับอาชญากรที่พวกเขาเคยบีบคั้นให้เข้ามาในอเมริกาค่ะ
ครับเปโตรกล่าวว่ารัฐบาลของเขาจะไม่รับเที่ยวบินที่มีผู้อพยพซึ่งถูกเนรเทศออกจากสหรัฐจนกว่ารัฐบาลของทรัมป์จะจัดทำระเบียบปฏิบัติสำหรับการดำเนินการต่อคนเหล่านั้นอย่างมีศักดิ์ศรี ผู้นำโคลัมเบียแถลงเช่นนั้นผ่านแพลตฟอร์ม X และยังได้โพสต์คลิปข่าวที่ถูกรายงานว่าเป็นผู้ที่ถูกเนรเทศไปยังบราซิลที่เดินบนลานบินขณะที่ถูกตรึงเท้าและแขนครับ แม้ในที่สุดทั้งสองประเทศจะตกลงกันได้ ทำเนียบขาวสหรัฐกล่าวว่ายังคงเก็บแผนมาตรการภาษีที่ยังไม่ได้ลงนามไว้เพื่อว่าโคลอมเบียไม่ทำตามความตกลงครับ ระหว่างปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสี่ โคลัมเบียรับเที่ยวบินจากสหรัฐ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เที่ยวที่ส่งกลับบุคคลที่ถูกเนรเทศ ถือว่าเป็นประเทศอันดับที่ ห้า ที่รับเที่ยวบินในรูปแบบดังกล่าว รองจากกัวเตมาลา ฮอนดูรัส เม็กซิโก และเอลซัลวาดอร์ ตามข้อมูลของ Witness at the Border ซึ่งเป็นองค์กรรณรงค์ที่เก็บข้อมูลเที่ยวบินครับ ก่อนหน้านี้ในวันอาทิตย์นะครับ ประธานาธิบดีเปโตรของโคลัมเบีย ซึ่งเคยเป็นนักเคลื่อนไหวฝ่ายซ้ายในรูปแบบกองโจรกล่าวว่า ประเทศของเขาจะยอมรับชาวโคลัมเบียที่มากับเที่ยวบินพาณิชย์ และต้องไม่ถูกปฏิบัติเยี่ยงอาชญากรครับ ทั้งนี้สหรัฐกำลังดำเนินการเพื่อให้เป็นไปตามที่ประธานาธิบดีทรัมป์เคยกล่าวในตอนหาเสียง เรื่องการปราบปรามคนเข้าเมืองผิดกฎหมาย และได้ใช้ทหาร ของอเมริกาในการช่วยสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดน ตลอดจนการส่งตัวผู้ถูกเนรเทศนะครับ เมื่อวันศุกร์เครื่องบิน ซี สิบเจ็ด ของกองทัพอากาศอเมริกัน สอง ลำ ได้ทำการส่งตัวผู้ถูกเนรเทศไปยังกัวเตมาลา และในวันเดียวกันมีการส่งชาวฮอนดูรัสกลับประเทศรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คนด้วย ในการขู่ตอบโต้โคลัมเบียประธานาธิบดีทรัมป์สั่งใช้ภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อสินค้าทุกประเภท ซึ่งอาจทำให้ภาษีนำเข้าสินค้าจากโคลัมเบียมายังสหรัฐเพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์นี้ครับ ความตกลงที่เกิดขึ้นนั้นก็ช่วยคลายความตึงเครียดในระดับหนึ่งทั้งเรื่องการค้าและเรื่องวีซ่าด้วย โดยทรัมป์ได้ขู่ก่อนหน้านี้ว่าเขาจะใช้มาตรการห้ามการเดินทางและยกเลิกวีซ่าต่อเจ้าหน้าที่รัฐบาลโคลอมเบีย รวมทั้งพันธมิตรและผู้สนับสนุน และเสริมว่าชาวโคลอมเบียทุกคนจะถูกตรวจสอบทางศุลกากรอย่างเข้มข้นเป็นพิเศษด้วยครับ
ค่ะมาอีกหนึ่งประเด็นความเคลื่อนไหวเกี่ยวเนื่องกับผู้อพยพเข้าสหรัฐนะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะกงสุลใหญ่ณนครชิคาโกได้ยืนยันว่าผู้อพยพที่ถูกเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองสหรัฐควบคุมตัวที่ชิคาโกเมื่อวันอาทิตย์ และได้รับการบันทึกภาพและวิดีโอร่วมกับพิธีกรรายการโทรทัศน์ชื่อดังของอเมริกานั้นไม่ใช่คนไทยอย่างที่กล่าวอ้างค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ฟิลแมกรอหรือดรฟิลพิธีกรรายการทอล์กโชว์สไตล์ที่ปรึกษาปัญหาสุขภาพและชีวิตในสหรัฐ เดินทางไปกับโทมัสโฮแมนผู้คุมชายแดนคนใหม่ในยุคประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรแห่งสหรัฐหรือ ไอซ์ และเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางด้านการตรวจคนเข้าเมืองรายอื่นๆ เข้าร่วมในปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายคนเข้าเมืองสหรัฐตามรายงานของ เอ บี ซี และรอยเตอร์ดรฟิลโพสต์วิดีโอในสื่อสังคมออนไลน์ X พร้อมระบุข้อความใต้คลิปอ้างว่าผู้ถูกจับกุมชุดแรกในชิคาโกกับโฮแมนและชายรายนี้กระทำผิดทางเพศรวมทั้งเป็นผู้หลอกลวงเหยื่ออินเทอร์เน็ตจากประเทศไทย และในคลิปดังกล่าวเป็นช่วงเวลาที่แซมเซดาชายที่ระบุว่าตนเองเป็นคนที่เกิดในประเทศไทยนั้นยอมตอบข้อซักถามของดรฟิลค่ะ
Let's take them in process and lock them up.
Where I was born or where I'm from?
Where were you born?
Thailand.
You've been deported before from the United States?
No.
Never been deported?
ในคลิปความยาวไม่ถึง สอง นาทีนี้แซมเซดาทักพิธีกรดังรายนี้ว่าใช่ดรฟิลหรือเปล่า
Yeah. Have you been charged with
เพราะตนเคยเห็นในรายการโทรทัศน์ และตนไม่ได้มีสัญชาติอเมริกันแต่มีแม่เป็นพลเมืองสหรัฐ
before?
เมื่อดรฟิลถามชายคนนี้ว่าเคยถูกขับออกจากสหรัฐหรือไม่เขาเลี่ยงที่จะตอบคำถาม
Yeah. Are you a citizen?
และตอบไปว่าเคยอยู่ในระบบมาก่อนและขอคุยกับทนาย ทันทีก่อนที่โฮแมนจะสั่งให้คุมขัง
Your mother's a citizen?
ชายรายนี้
But you're not?
ด้านนางคาตนา วดีกัลยาณมิต
Problem with Sanctuary City that people like this walk the street rather than local law enforcement working with federal agents.
รกงสุล ใหญ่ณนคร ชิคาโกให้ สัมภาษณ์กับ วี โอ เอ Thai ถึงประเด็นนี้นะคะว่าเมื่อทราบเรื่องจากการรายงาน
This is what we get.
ข่าว ได้สืบค้น
You've been charged with sex crimes with children?
ในระบบทะเบียนราษฎร์และไม่พบชื่อจึงหมายความว่าเซ ดาไม่ใช่บุคคลสัญชาติไทยแต่ตามข้อมูลที่เจ้า
Not really?
ตัวสัมภาษณ์ว่าเกิดที่ประเทศไทยนั้นอาจเป็นไปได้ว่าชายคนนี้เกิดในค่ายผู้ลี้ภัย
And never been deported? Let's take them in process and lock them up.
และเดินทาง มาสหรัฐตามแม่ที่เป็นพลเมืองอเมริกันค่ะ
เราติดตามแล้วก็ทราบจากสื่อที่เอ่อ ค่ะว่าเราติดตามข่าวอยู่เสมอ แล้วก็ทันทีที่ได้รับทราบข่าวแล้วก็ได้เห็นเทปคลิปการให้สัมภาษณ์อันนั้น เราก็เช็คในระบบทะเบียนราษฎร์ของทันทีว่าคนที่ชื่อแซมสีดาเนี่ยมีชื่ออยู่ในทะเบียนราษฎร์ของเราหรือไม่ ซึ่งก็พบว่าไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนราษฎร์นะคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่านายเซดาเนี่ย จึงไม่ใช่บุคคลสัญชาติไทยค่ะ ที่เขาให้สัมภาษณ์คือเขาบอกว่าเขาเกิดในประเทศไทย แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะเกิดในค่ายผู้อพยพนะคะแล้วก็อาจจะตามคุณแม่ของเขา ซึ่งเข้ามาในสหรัฐแล้วคุณแม่ของเขาเป็น citizen ค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับนายเซด้านั้นไม่ได้เป็นบุคคลสัญชาติไทยค่ะ
ค่ะทางกงสุลใหญ่นครชิคาโกกล่าวว่านอกจากกรณีนี้ศาลกงสุลนครชิคาโกยังไม่ได้รับแจ้งเหตุคนไทยถูกเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจับกุมแต่อย่างใดนะคะด้านนางอุราศรีธีรตั้งเสถียรเจิงกงสุลณนครชิคาโกกล่าวด้วยว่ากระบวนการส่งตัวกลับโดยทั่วไปนั้นจะอ้างอิงกับประเทศต้นทางที่ตนเองถือสัญชาติอยู่ซึ่งจุดนี้จะเป็นขั้นตอนที่หน่วยงานรัฐจะต้องตรวจสอบและยืนยันสัญชาติต่อไปค่ะ
โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าทางทางการของสหรัฐจะ deport ผู้ที่กระทำความผิดอะค่ะเขาจะต้อง พยายามตรวจสอบแล้วก็ยืนยันสัญชาติของบุคคลผู้นั้นก่อนว่าเขาเป็นบุคคลสัญชาติใด ในกรณีนี้ก็ คือเขาไม่ใช่คนไทยใช่ไหมคะฉะนั้นการที่เขาจะถูกไป deport ไปประเทศไทยเนี่ยก็จะมีน้อยมาก แต่เราไม่รู้ว่าณตอนนี้เขาเป็นสัญชาติอะไร ค่ะเอ่อคือตามหลักกฎหมายเนี่ย คนสัญชาติอะไรก็จะถูก deport กลับไปที่ประเทศต้นทาง ที่ตัวเองถือสัญชาติอยู่ค่ะ
ทางสถานกงสุลใหญ่ณนครชิคาโกระบุถึงกรณีที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศสถานการณ์เกี่ยวกับบริเวณชายแดนใต้ในการหยุดยั้งการเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและการส่งตัวคนต่างด้าวที่ลักลอบเข้าเมืองและก่ออาชญากรรมในสหรัฐกลับประเทศต้นทางโดยขอให้ชุมชนไทยในพื้นที่อย่าตื่นตระหนกและให้ติดตามข่าวสารจากสื่อท้องถิ่นที่เชื่อถือได้ค่ะ ปฏิบัติการบุกจับในนครชิคาโกถือเป็นหนึ่งในเมืองที่มีนโยบายคุ้มครองผู้อพยพหรือ Sanctuary City ในอเมริกา เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์แรกหลังการขึ้นรับตำแหน่งของประธานาธิบดีทรัมป์ผู้ให้คำมั่นจะขับผู้อพยพที่อยู่ในสหรัฐอย่างผิดกฎหมายออกจากประเทศขนาดใหญ่ และเดินหน้าลงนามใช้อำนาจฝ่ายบริหารในการปราบปรามการเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย และลงโทษเจ้าหน้าที่ที่ไม่ให้ความร่วมมือตั้งแต่วันแรกที่เข้ารับตำแหน่ง แหล่งข่าวในสำนักงานตำรวจนครชิคาโกได้เปิดเผยกับ วีโอเอ ไทยด้วยนะคะว่าการบุกจับกุมผู้อพยพเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเหล่านี้ดำเนินการโดยใช้เจ้าหน้าที่หน่วยพิเศษของตม.โดยเฉพาะค่ะและไม่มีการขอกำลังเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นแต่อย่างใดอีกทั้งยังมีรายงานด้วยว่าหน่วยปฏิบัติการดังกล่าวส่วนใหญ่นั้นเป็นเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบค่ะ ทั้งนี้ดร.ฟิลซึ่งเคยขึ้นกล่าวในเวทีหาเสียงของทรัมป์เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วระบุผ่านโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์ X เมื่อวันอาทิตย์ว่า ไอซ์ มีเป้าหมายจับกุม สองร้อยเจ็ดสิบ คนในปฏิบัติการที่พุ่งเป้าไปยังบุคคลเฉพาะเจาะจงและยืนยันว่าไม่ได้กวาดล้างชุมชนเหมือนที่หลายฝ่ายเข้าใจ นอกจากนี้นะคะยังมีรักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงยุติธรรมเอมิลโบฟเข้าร่วมภารกิจเมื่อวันอาทิตย์นี้ด้วยเช่นกัน ทั้งนี้หน่วยงาน ไอซ์ ร่วมกับกระทรวงยุติธรรมในปฏิบัติการพุ่งเป้าไปยังบุคคลเหล่านี้ที่นครชิคาโกในวันอาทิตย์มีวัตถุประสงค์ในการรักษาความปลอดภัยของประชาชนค่ะแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดเพิ่มเติมในประเด็นดังกล่าว ด้านสองวุฒิสมาชิกสังกัดพรรคเดโมแครตจากรัฐอิลลินอยส์ดักเดอร์บินและแทมมี่ดักเวิร์ธในฐานะสมาชิกอาวุโสในคณะกรรมาธิการด้านตุลาการแห่งวุฒิสภาสหรัฐออกแถลงการร่วมระบุว่าความพยายามขับผู้อพยพออกจากประเทศขนาดใหญ่ของทรัมป์จะครอบคลุมมากกว่าการส่งตัวอาชญากรกลับประเทศลามไปจนถึงปฏิบัติการกวาดล้างทหารผ่านศึกบุคลากรจำเป็นและผู้อพยพที่ไม่มีประวัติอาชญากรรมพร้อมระบุด้วยว่าเราควรมุ่งเน้นการเนรเทศผู้อพยพที่เป็นภัยต่อประเทศของเราและเราควรให้คนอื่นๆมีโอกาสได้รับสิทธิ์เข้าเมืองอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ข้อมูลล่าสุดในวันอาทิตย์นะคะสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรแห่งสหรัฐบังคับใช้กฎหมายคนเข้าเมืองจับกุม เก้าร้อยห้าสิบหก รายภายในวันเดียวค่ะซึ่งมากกว่าการจับกุมเฉลี่ยต่อวันในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ ถึง สาม เท่าตัวค่ะคุณนพรัตน์ค่ะ
ครับยังอยู่กันที่เรื่องของนโยบายรัฐบาลทรัมป์ สองจุดศูนย์ นะครับแหล่งข่าวภายในรัฐบาลใหม่นี้เปิดเผยว่า ไมเคิล จอร์จ ดิซอมเบรอดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยในรัฐบาลสมัยแรกของโดนัลด์ทรัมป์จะกลับมาทำหน้าที่ดูแลกิจการด้านการทูตในภูมิภาคเอเชียในเร็วนี้ครับ สื่อนิเคอิเอเชียและสื่อเคียวโดนิวส์รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวหลายแห่งว่าดิซอมเบรซึ่งเป็นผู้บริจาคเงินสนับสนุนรายใหญ่คนหนึ่งของพรรครีพับลิกันน่าจะได้มาทำงานกับรัฐบาลทรัมป์ในตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐฝ่ายกิจการเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกแทนที่แดเนียล คริสเทนบริงค์ซึ่งเป็นข้าราชการด้านการทูตที่มากประสบการณ์ครับ เอ็ม เอส เอ็น รายงานโดยอ้างสื่อ เคียวโดนิวส์ ที่ระบุด้วยว่า ทรัมป์กำลังดำเนินการขั้นสุดท้ายเพื่อแต่งตั้งอดีตทูตสหรัฐประจำประเทศไทยรายนี้ ซึ่งเป็นทนายความด้านธุรกิจนานาชาติ ก่อนที่จะส่งเรื่องให้วุฒิสภาสหรัฐรับรองต่อไปครับ รายงานข่าวกล่าวด้วยว่าตำแหน่งที่ดีซอมเบรจะรับผิดชอบดูแลนั้นมีประเด็นซับซ้อนต่างๆในเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกตั้งแต่ประเด็นที่เกี่ยวกับจีนและเกาหลีเหนือไปจนถึงการดูแลพันธมิตรสำคัญของสหรัฐในภูมิภาคนี้อันได้แก่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ครับ ดีซอมเบรเคยทำหน้าที่เป็นตัวแทนรัฐบาลกรุงวอชิงตันประจำประเทศไทยในช่วงปี สองพันยี่สิบ และปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับโดยก่อนหน้านั้นเคยใช้ชีวิตอยู่ในเอเชียมาเป็นเวลาหลายสิบปีทั้งยังสามารถใช้ภาษาจีนได้อย่างคล่องแคล่วและสื่อสารด้วยภาษาญี่ปุ่นและภาษาเกาหลีได้ด้วยอ้างอิงข้อมูลทางการของอดีตทูตสหรัฐผู้นี้นะครับ ขณะนี้ทุกท่านกำลังติดตามรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยครับยังมีประเด็นข่าวสารน่าสนใจอื่นๆรออยู่นะครับ
Voice of America, V O A, Washington.
ครับมาติดตามรายงานพิเศษของ วี โอ เอ ไทยนะครับ เจ้าของร้านอาหารไทยแห่งเดียวในมาลิบู เผยนาทีที่ธุรกิจที่ดำเนินมากว่า ยี่สิบห้า ปีถูกไฟป่าลอสแองเจลิสลุกลามเผาวอดเสียหายทั้งหมดภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงครับ ขณะที่ผู้นำองค์กรและชุมชนไทยก็ยื่นมือเข้าช่วยเยียวยาเหยื่อผู้ประสบภัยนะครับ ทั้งด้านเศรษฐกิจและสภาพจิตใจครับ คุณสุภกิจภัทรธีรานนท์ผู้สื่อข่าว วี โอ เอ ไทยที่ลอสแองเจลิสมีรายละเอียดเรื่องนี้มานำเสนอครับ
วันที่ทราบข่าวก็อยู่ที่ตลาดอยู่ เขาโทรมาบอกว่าไฟไหม้ ยังไงก็ไม่รอดแน่ชลดาวันนี้ เขาก็ส่งรูปมาให้มันใกล้ร้านมากก็เลยให้อพยพออกมาก่อนก่อนที่ไฟจะไหม้ถึงก็ก็ทำอะไรไม่ถูกแต่ทั้งทั้งที่ทำใจแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าของเราแต่ละคนนี้ ไม่เป็นไรเขาบอกไม่เป็นไรขอให้มีชีวิตรอด ก็พอแล้วอะไรเงี้ยแล้วค่อยเริ่มต้นใหม่
นิกรศรีวิชัยรำพันธ์เจ้าของร้านโชลดาไทยบีชคูซีน ร้านอาหารไทยหนึ่งเดียวในเมืองมาลิบูรัฐแคลิฟอร์เนีย เล่าย้อนถึงเหตุการณ์สูญเสียครั้งสำคัญจาก Palisades Fire หนึ่งในเหตุไฟป่าที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ลอสแอนเจลิสที่ลุกลามเผาทำลายธุรกิจที่นิกรสร้างมากับมือ และผูกพันมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี นิกรเดินทางมาสหรัฐอเมริกาด้วยความฝันที่อยากจะเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยสักแห่งผ่านการทำงานหนักในร้านอาหารไทยมาหลากหลายร้านและในหลายรัฐ จนสุดท้ายตัดสินใจลงหลักปักฐานที่รัฐแคลิฟอร์เนีย และตัดสินใจซื้อร้านโชลดาไทยบีชคูซีนเมื่อปีคริสตศักราช สองพัน ด้วยความหวังที่จะสร้างฐานะที่ดีให้ครอบครัว
ผูกพันมากมากครับเป็นที่ที่ที่เริ่มแรกของเรา พนักงานน้องๆเขาก็ดีดีกันทุกคนช่วยเหลือซึ่งกันและกันทั้งทั้งทุกอย่าง
กัลยาพรคำฟองเครือแม่ครัวที่ทำงานกับชลดาไทยมายาวนาน สิบสอง ปี และแอมพนักงานเสิร์ฟพาร์ทไทม์บอกกับ วีโอเอ ไทยว่า สิ่งที่ทำให้ร้านเป็นที่รักของพนักงานและลูกค้าทุกคน จนมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จในย่านท่องเที่ยวอันดับต้นๆอย่างเมืองมาลิบู คือความใส่ใจที่สม่ำเสมอของนิกร
บอสก็ แกก็สนใจ ดูแลลูกค้า ร้านร้านที่นั่นบอสรักมากแกไปทุกวันไม่ไม่อยู่สักวันเลยค่ะ
คือเขามีแต่ความจริงใจที่มอบให้ลูกค้า ของทุกอย่างเขาทำออกมาจากใจ ลูกค้าที่กลับมาหาเขาก็มีแต่ local ทั้งนั้น มีลูกค้าประจำมี neighbor อย่างทุกอย่างเขาก็คอย support เจ้าของร้านก็คือทุกอย่างต้องยกความดีที่เจ้าของร้านอย่างเดียวเลยค่ะเขามีแต่ความจริงใจให้ลูกค้า
ไฟป่าพาลิเสดเผาผ่านพื้นที่ในเมืองมาลิบูขยายวงกว้างมากถึง สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เอเคอร์ สร้างความเสียหายให้กับอาคารบ้านเรือน เจ็ดพัน แห่ง นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบถึงประชาชนในพื้นที่อย่างเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะปัญหาทางด้านเศรษฐกิจที่ธุรกิจหลายราย รวมถึงร้านอาหารชลดาไทยบีชคูซีนต้องเผชิญ
งานที่นี่ก็หายาก ตอนแรกพี่ก็คิดว่า จะเป็นตัวตัวถ่วงบอสไหมเงี้ย แกมาให้พี่ไปพี่ก็เลยว่าถ้าถ้าบอสพูดอย่างนี้ก็เต็มใจละก็จะอยู่กับบอส อยู่อยู่ไปด้วยกันนี่แหละเดี๋ยวอีกหน่อยก็ค่อยหาช่องทาง ก็คง มีหน่วยงานหรือว่าเขาช่วยให้เราได้ร้านหรือว่ามีทุนสักหน่อย
ความสูญเสียของชลดาไทยบีชคูซีนเป็นที่กล่าวถึงจากสื่อหลายสำนักในนครลอสแอนเจลิส รวมถึงแพทริก ชวาร์เซเนเกอร์ นักแสดงฮอลลีวูดและลูกชายของอาร์โน ชวาร์เซเนเกอร์ อดีตผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียและนักแสดงชื่อดัง ที่แชร์โพสต์ภาพเหตุการณ์สูญเสียร้านอาหารแห่งนี้จากเหตุไฟป่า และเรียกร้องให้ผู้คนระดมทุนช่วยเหลือร้านอาหารไทย ขณะเดียวกันยังมีความพยายามให้ความช่วยเหลือในการเยียวยาเบื้องต้น ทั้งจากคนในพื้นที่และชุมชนชาวไทย ซึ่งนำโดยศูนย์ส่งเสริมชาวไทยหรือไทย ซี ดี ซี สมาคมไทยแห่งแคลิฟอร์เนียภาคใต้ และหัวหน้าสมาคมชมรมองค์กรต่างๆ ที่เป็นในรูปแบบของเงินจากภาครัฐและสิ่งของ
ถ้าเราตกงานไม่มีงานทำเราสามารถสมัคร
วิมวิภาชัยอุ่นเจ้าหน้าที่จากศูนย์ Asian Pacific Counseling and Treatment หนึ่งในองค์กรที่เข้าร่วมกับกิจกรรมช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากไฟป่าครั้งนี้ บอกกับ วี โอ เอ ไทยว่าสิ่งที่ผู้นำองค์กรจะทำได้ในตอนนี้ คือการให้การเยียวยาทางด้านจิตใจ ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการขอรับการช่วยเหลือในอนาคต
เออมีความสำคัญมากโดยเฉพาะเรื่องกำลังใจอย่างน้อย เขาเขารู้ว่ามีความช่วยเหลือที่รอเขาอยู่เพราะหลายคนที่เราคุยอ่ะบางคนคือจิตตกแล้วโดยเฉพาะเป็นข่าวดังที่เมืองไทยเนี่ยญาติก็ถามเยอะหรือว่าบางคนที่เขามีภาระที่ช่วยเหลือครอบครัวที่เมืองไทยแล้วตอนนี้เขาตกงาน ก็มีความภาวภาวะที่แบบว่าเอ้ยเราจะทำมาหากินยังไงเราจะยังชีพยังไงเราจะช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวยังไงบางคนก็มีน้ำตาหลายๆคนก็ยังอยู่ในสภาวะเครียดแต่เราก็บอกว่าเราจะผ่านพ้นในช่วงภาวะวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ ที่ให้ ไม่รู้จะพูดยังไงครับมันมันตื้นตันใจด้วยความที่ว่าเขา ให้กำลังใจเราให้ลุกขึ้นมาสู้ต่อ และ มันเป็นการกองเป็นคำพูดไม่ได้
ก็ดีใจที่ว่าศูนย์ เป็นกับ ดูแลเราดีเหมือนกัน ดูแลดีให้คำแนะนำแล้วก็หาทางช่วยเริ่มมีความหวัง ดีใจที่ว่าคนไทยไม่ทิ้ง
วิกฤตไฟป่าทั่วลอสแอนเจลิสยังคงสร้างผลกระทบในหลายมิติต่อชาวลอสแอนเจลิสรวมไปถึงชาวชุมชนไทยโดยเฉพาะในด้านความเป็นอยู่การใช้ชีวิตและความเสียหายทางธุรกิจในหลายด้านรายงานพิเศษจาก วี โอ เอ ไทยตอนที่สามจะพาสำรวจความเสียหายและผลกระทบจากไฟป่าในชุมชนไทยที่นครลอสแอนเจลิสที่ยังคงไม่สามารถกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ในเร็ววัน สุภกิจภัทรธีรานนท์ Voice of America ภาคภาษาไทยรายงานจากนครลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนีย
ขอบคุณครับคุณสุภกิจครับ
ค่ะมาที่เรื่องของสภาพอากาศทั่วโลกนะคะที่กระทบกับเด็กๆเพราะว่ามีรายงานล่าสุดจากองค์การยูนิเซฟนะคะระบุว่าเด็กทั่วโลกกว่า สองร้อยสี่สิบสอง ล้านคนใน แปดสิบห้า ประเทศทั่วโลกนั้นต้องหยุดการเรียนหนังสือในปีที่แล้วค่ะเนื่องจากภาวะคลื่นความร้อนพายุไซโคลนรวมทั้งน้ำท่วมและสภาพอากาศสุดขั้วอื่นๆค่ะ โดยรายงานดังกล่าวเปิดเผยว่าสถิตินี้แสดงให้เห็นว่าในปีที่ผ่านมาเด็กวัยเรียนหนึ่งในเจ็ดคนทั่วโลกต้องขาดเรียนณช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเพราะสภาพอากาศที่เป็นอันตรายแคทเธอรีน รัสเซลผู้อำนวยการยูนิเซฟได้บอกในแถลงการว่าเด็กๆนั้นจะเป็นกลุ่มที่มีความเปราะบางมากกว่าเมื่อต้องเผชิญกับวิกฤตด้านสภาพภูมิอากาศทั้งหลายเช่นคลื่นความร้อนพายุภัยแล้งหรืออุทกภัยรุนแรงซึ่งเกิดขึ้นบ่อยครั้งกว่าในอดีต และสภาพอากาศรุนแรงที่รายงานอยู่นี้มีทั้งน้ำท่วมหนักในปากีสถานเมื่อเดือนเมษายนคลื่นความร้อนที่เกิดขึ้นหลังจากน้ำท่วมหนักในอัฟกานิสถานในเดือนพฤษภาคมภาวะแล้งที่ลากยาวหลายเดือนในตอนใต้ของแอฟริกาเนื่องจากปรากฏการณ์เอลนิโญและพายุไซโคลนชีดาที่กระหน่ำดินแดนของฝรั่งเศสในมหาสมุทรอินเดียเมื่อเดือนธันวาคม รายงานจากยูนิเซฟประเมินว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่ตกเป็นเหยื่อจากสภาพอากาศสุดโต่งในปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นมาจากประเทศรายได้ปานกลางและรายได้ต่ำซึ่งแสดงให้เห็นว่าภาวะดังกล่าวยังเป็นสิ่งที่สร้างผลกระทบร้ายแรงต่อประเทศที่ยากจนที่สุดต่อไป นอกจากนั้นยูนิเซฟยังระบุด้วยว่าโรงเรียนและระบบการศึกษาทั่วโลกนั้นส่วนใหญ่ยังไม่มีความสามารถมากพอในการรับมือกับผลกระทบของสภาพอากาศสุดขั้วเช่นนี้ค่ะ
ครับ ทุกท่านสามารถกลับไปอ่านรายงานชิ้นนี้และรายงานอื่นของเราได้นะครับ ที่เว็บไซต์ วีโอเอไทย ดอท คอม และมา follow เราได้ที่ Facebook Instagram และ X VOA Thai รวมทั้ง Subscribe YouTube VOA Thai หรือกลับไปฟังย้อนหลังรายการเราได้ที่ Spotify VOA Thai นะครับ มาติดตามข่าวธุรกิจกันบ้างครับ นักลงทุนเทขายหุ้นเทคโนโลยีหลายบริษัททั่วโลกในวันจันทร์นะครับ เนื่องจากความกังวลว่าจีนได้ออกปัญญาประดิษฐ์ใหม่ในสิ่งที่ผลิตมาด้วยต้นทุนต่ำ ซึ่งอาจสั่นคลอนผู้นำตลาดอย่างบริษัท NVIDIA ได้นะครับ DeepSeek ซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพจีนเปิดให้บริการผู้ช่วยปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ฟรีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าบริษัทใหญ่ๆในปัจจุบันนะครับ นอกจากนั้นวันจันทร์จำนวนโปรแกรมของ DeepSeek ก็ถูกดาวน์โหลดบน App Store ของ Apple แซงหน้า ChatGPT ของสหรัฐไปแล้วด้วย ดัชนี NASDAQ ของหุ้นเทคโนโลยีก็ร่วงกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายในช่วงต้นของวันจันทร์นะครับ โดย NVIDIA ราคาลดลงกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมูลค่าการตลาดของหุ้น NVIDIA ก็หายไปราว หกแสนล้านดอลลาร์ด้วย การดิ่งลงของมูลค่าการตลาดของ NVIDIA ถือว่ามากที่สุดสำหรับหุ้นบริษัทใดๆต่อการเทรดในหนึ่งวันที่ตลาดหลักทรัพย์สหรัฐครับ ราคาหุ้นบริษัทเทคโนโลยีอื่นก็ลงแรงเช่นกันนะครับ เช่นบริษัท Broadcom ผู้ผลิตชิปคอมพิวเตอร์ก็ร่วงลงกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Microsoft ที่อยู่เบื้องหลัง ChatGPT ลดลง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ และ Alphabet บริษัทแม่ Google ก็ตกลงไป สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ญี่ปุ่นก็ไม่แพ้กันครับ หุ้นของ SoftBank ดิ่ง แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอ เอส เอ็ม แอล ที่ยุโรปลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาร์ค แอนเดรเซน นักลงทุนคนดังในวงการเทคโนโลยีกล่าวผ่านแพลตฟอร์ม X ว่าโปรแกรม DeepSeek อาร์ วัน ของบริษัท DeepSeek ที่เปิดตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นหนึ่งในการทลายกำแพงที่สุดยอดและน่าทึ่งที่สุดที่เคยเห็นมาด้วยครับ เขาเปรียบเทียบ DeepSeek อาร์ วัน ว่าเป็น Sputnik Moment ของวงการปัญญาประดิษฐ์ซึ่งสะท้อนเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ให้ความรู้สึกเหมือนเมื่อตอนสหภาพโซเวียตส่งดาวเทียมสปุตนิกขึ้นสู่ท้องฟ้าและเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันทางอวกาศในปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ อย่างไรก็ตาม แดเนียล มอร์แกน ผู้บริหารกองทุนแห่งบริษัท Synovus Trust ซึ่งถือหุ้น NVIDIA หนึ่งล้านหุ้นกล่าวว่าการเทขายที่เกิดขึ้นในวันจันทร์เป็นปฏิกิริยาที่รุนแรงเกินจริงครับ เขาบอกว่าธุรกิจของ DeepSeek คือการใช้ เอ ไอ บนสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์แบบ ChatGPT แต่ว่ามูลค่าจริงๆของ เอ ไอ คือการทำชิปให้กับศูนย์ข้อมูล Data Center โดยบริษัทอย่างเช่น NVIDIA Advanced Micro Device และ Broadcom เป็นต้น เขากล่าวเสริมด้วยว่าโดยรวมแล้วการเทขายในวันจันทร์เป็นโอกาสของการซื้อเพิ่มหุ้นเทคโนโลยีที่มีคุณภาพเมื่อราคาอ่อนตัวลงนะครับ พูดถึงราคาหุ้นนะครับ มาดูสภาพการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดหลักทรัพย์สหรัฐกันบ้างครับ ก็คือแดงเป็นส่วนใหญ่ครับ มีแค่ดาวโจนส์ครับที่เพิ่มขึ้น สอง เอ่อ สองร้อยแปดสิบเก้า เอ่อ หกร้อยสิบสอง จุดนะครับ หรือว่า ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบสาม จุด ส่วน เอส แอนด์ พี ร่วง แปดสิบแปด จุด หรือว่า หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ หกพันสิบสอง จุด NASDAQ อย่างที่รายงานไปนะครับ ตกหนักถึง หกร้อยสิบสอง จุด หรือ สามเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด จุด ราคาทองคำในวันนี้นะครับ ลดลง หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์ หกสิบ เซนต์ต่อออนซ์ ส่วนอัตราแลกเปลี่ยนเงินนะครับ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบสาม บาท แปดสิบเอ็ด สตางค์ครับ
เอาละค่ะมาส่งท้ายกันวันนี้นะคะ ด้วยเรื่องราวของกีฬากันบ้างในฝั่งอเมริกาศึกคนชนคนนะคะซุปเปอร์โบว์ครั้งที่ ห้าสิบเก้า นะคะ จะมีขึ้นในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้ แล้วก็ได้คู่ชิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ Kansas City Chiefs และ Philadelphia Eagles ค่ะ ก็ปะทะกันอีกครั้งนะคะ ในศึกอเมริกันฟุตบอลซูเปอร์โบว์โดย Chiefs นั้นมีลุ้นที่จะสร้างประวัติศาสตร์ในการเป็นแชมป์ สาม สมัยค่ะ ส่วนฝั่ง Eagles ก็เล็งที่จะล้างแค้นหลังจากพ่ายแพ้ให้กับ Chiefs ไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ โดย Chiefs ผงาดเข้าชิงซูเปอร์โบว์ในวันอาทิตย์ค่ะ หลังชนะ Buffalo Bills ที่ สามสิบสอง ต่อ ยี่สิบเก้า Patrick Mahomes quarterback ของทีม Kansas City Chiefs แสดงผลงาน สอง ทัชดาวน์และขึ้นแท่นเป็น quarterback ที่เข้าสู่ซูเปอร์โบว์เป็นครั้งที่ ห้า ของเขาแล้วนะคะ ในรอบ หก ปี ซึ่งรวมถึงปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยที่ชนะ Eagles ไป ด้วยคะแนน สามสิบแปด ต่อ สามสิบห้า นะคะ ในค่ำคืนวันอาทิตย์เช่นเดียวกัน Eagles เอาชนะ Washington Commanders นะคะ ก็เป็นทีมในพื้นที่เราเนี่ยแหละค่ะ ขาดลอยเลยนะคะ ห้าสิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม ค่ะ โดยในควอเตอร์สุดท้ายของเกม ฟิลาเดลเฟียนั้นกระหน่ำทำคะแนนเหนือวอชิงตันไปถึง ยี่สิบเอ็ด แต้มทีเดียว ควอเตอร์แบ็กของ Philadelphia Eagles Jalen Hurts ช่วยทำแต้ม สาม ทัชดาวน์นะคะ และ running back ของทีมก็ช่วยเติมได้อีก สาม ทัชดาวน์ค่ะ คอกีฬาที่วิเคราะห์โอกาสแพ้ชนะก็ต่างเคาะให้ Kansas City Chiefs ได้เปรียบ Philadelphia Eagles อยู่เล็กน้อยนะคะ ในศึกซูเปอร์โบว์ครั้งที่ ห้าสิบเก้า ที่ Caesars Superdome ใน New Orleans รัฐลุยเซียนาค่ะ คุณนพรัตน์
ครับ นั่นก็เป็นรายงานทั้งหมดที่เรานำเสนอในรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยในวันนี้นะครับ ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ
ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนพรัตน์คุณนิติการคะ
สวัสดีครับคุณธีรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะคุณธีรรัตน์
โอ้ตอนนี้ DeepSeek นี่แซง ChatGPT ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ หมายถึงจำนวนคนที่เข้าดาวน์โหลดใช่ไหมคะ
อืม ก็คือการดาวน์โหลดลงมือถือทั้ง
ค่ะ
App Store แล้วก็ทั้ง เอ่อ เอ่อ Play Store เนี่ย
Play Store
ก็คือแซงหน้า ChatGPT ไป แต่มันก็เป็น เอ่อ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้สั้นๆนะ ต้องดูต่อไปว่ามันจะสามารถแซงได้แค่ไหน เพราะว่าผู้ที่อย่างปกป้องก็บอกว่าจริงๆแล้ว เอ ไอ เนี่ยคุณค่าอยู่ที่การผลิตชิปมากกว่าตัวซอฟต์แวร์
อืม
สำหรับผู้ที่ใช้งานคงต้องมาดูว่าจริงๆแล้วมันทำงานได้ดีแค่ไหนอย่างไรด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ ยังเป็นมิตรที่ดีกับเราหรือเปล่า คือเวลาที่คุยกับ เอ ไอ นี้เราก็ต้องรู้เท่าทัน เอ ไอ ด้วยไหมคุณนพรัตน์คุณนิติการ เราต้องมีวิธีการที่จะทำให้เขาส่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือมาให้เรา แล้วก็เราก็ต้องรู้วิธีการตั้งคำถามเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องกลับมาใช้ประโยชน์ในกิจกรรมที่เราต้องการได้ถูกไหมคะ ทั้งสองท่านใช้อยู่เป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็จากที่ลองใช้ก็จะใช้ในการทำทริปง่ายๆเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีการคุยกันแก้เหงา แต่ถามว่าการที่จะนำไปใช้ในเรื่องแบบเชิงวิชาการหรือว่าการตรวจหาข้อเท็จจริงอะไรเงี้ยก็ต้องก็ต้องมีการมีการตรวจสอบกันเองเพิ่มเติมด้วยนะคะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการรู้เท่าทันเทคโนโลยีเหล่านี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกัน
ครับ
คือมีประโยชน์ในในในบางด้านเช่นการสรุปบทความที่มีความยาวหลายร้อยหน้าในรวดเร็วด้วยความรวดเร็วเนี่ยก็อาจจะมีประโยชน์บ้างนะคะ
อืม
แต่ว่า
ครับ
คือการที่เราจะต้องคอยตรวจสอบเอ่อข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็ก็เป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักอยู่เหมือนกัน
อืม คือมันเป็นสิ่งที่ได้ข่าวว่าเด็ก ๆ สมัยใหม่ชอบใช้กันนะ
ใช่
ผมเคยลองใช้แค่ครั้งเดียวเองครับ
ใช่
เพื่อลองดูว่าข้อมูลเป็นอย่างไร ซึ่งดูผ่าน ๆ มันก็ดูดี แต่พอลองตรวจสอบแล้วมันเป็นความกลวงอยู่เยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้น
อืม
ยังไม่อยากแนะนำให้เป็น เอ่อ ที่พึ่งสุดท้ายในการหาข้อมูล เราก็อาจเป็นที่ เอ่อ พึ่งสั้น ๆ เพื่อแนวทางต่อ หรืออย่างที่คุณ เอ่อ นิติการบอกนะครับ วางแผนเที่ยวสั้น ๆ ลองแนะนำมา แล้วเราก็ตรวจสอบต่อ อย่างเงี้ย น่าจะโอเคอยู่ครับ
ใช่
ใช่ค่ะ คือบางทีตรวจสอบซ้ำแล้วพบว่าข้อมูลไม่ตรงกันเสียทั้งหมด ไม่ตรงกับที่อ้างอิงในเว็บไซต์ที่ว่ามาเสียทั้งหมดด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เรารู้ว่าการตรวจสอบข้อมูลข่าวสารในโลกใบนี้เวลาที่เราได้รับมาเนี่ย เราจะเพิ่งเชื่อในทันทีถูกไหมคะ คุณนพรัตน์คุณนิติการ
ใช่ครับ
เราฟังหลายๆช่องทาง
ใช่
ฟังติดตามรับชมหรือหาข้อมูลหลายๆช่องทางแล้วค่อยมาสรุปหรือตัดสินใจเพื่อที่จะไม่ทำให้ตกเป็นเหยื่อหรือไม่ทำให้เราพลาดในเรื่องสำคัญที่เราต้องการนะ
อืม
จะได้ตัดสินใจและใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้องนะคะ
ใช่ ถูกต้องเลยครับ
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่เราเคยพูดหลายครั้งแล้วในกรณีนี้นะครับ
เอาละค่ะ
ก็ฝากไว้กับทุกท่านนะครับเมื่อใช้เอ่อ
ใช่
เอ ไอ หรือแม้กระทั่งใช้